และหนูก็จะเข้าใจพ่อกับแม่ว่า เพราะแม่กับพ่อกับแม่เนี่ยเขารักหนูเขาก็จะเป็นห่วงใย หนูก็จะเข้าใจคนอื่น
ว่าบางครั้งถ้าเหมือนแบบ คือคล้ายๆว่าถ้าบางอย่างมันไม่เข้าท่าบ้างอะไรบ้างก็คือให้รู้ว่าเจตนาก็คือความรัก
ใช่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
หนูก็จะเข้าใจคนทั้งโลกเพราะเข้าใจตนเอง
ค่ะ ยังคิดไม่ออกค่ะ <laughs> เพราะมันก็วนค่ะ ใช่ค่ะ
หนูดูหนังสือจบที่สถีเล่มบนที่หนูลองถือมาที่นั่นลองยกขึ้นมาดูที่หน้าปก หนูดูปกหน้ากับปกหลังสิ
ค่ะ ค่ะ
ลองคลี่ออกกลางออก ปกหน้าปกหลัง กลางออกให้เห็นสองด้าน รู้ว่ามัน เริ่มต้นจากข้างหน้าและจบโดยข้างหลัง หนูลองอธิบายนี่
หมายถึงเริ่มต้นจากปกหน้าแล้วจบด้วยปกหลังเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็ จากความมีไปสู่ความไม่มีเหรอคะ อ๋อ ก็คือเป็นปริศนาธรรมในดีไซน์ อ๋อค่ะ
อันนี้หลวงตาถามหนู ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมหลวงตาไม่แจกแค่ปกหน้ากับปกหลังไม่ต้องมีไส้ใน
โอ้ เพราะว่าจากความเหมือนแบบ การที่ เหมือนแบบกว่าจิตที่ยังมีอวิชชาอยู่จะเดินทางไปสู่จิตเดิมแท้หรือสุญญตาที่ไม่ประกอบด้วยการปรุงแต่งแล้วก็ น่าจะจำเป็นต้องมีผู้ที่เคยไปถึงมาแล้วอะค่ะช่วยให้หนทางชี้แนะต่างๆค่ะ
ถูกต้องแล้ว นี่แหละมันก็เป็นคำถามคำ ตอบคำถามของหนูที่หนูบอกว่า ทำไมอ่ะ คนบางคนสามารถ ผ่า สิ่งที่หุบห่อสุญญตาไปถึงสุญญตาได้เลย โดยที่ไม่ต้องลอกทีละชั้น
จริงๆตรงนี้หนูก็ยังไม่ค่อยได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ว่าทำไมบางคนเขาผ่าไปได้เลย
แล้วทำไมหนู ดูแค่ปกหน้ากับปกหลังหนูก็เข้าใจแล้วโดยไม่ต้องอ่านไส้ใน
โอ้
แต่บางคนอ่านไส้ในหลายรอบ ยังไม่เข้าใจ
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เห็นไหมนี่ไงคือคำตอบของหนู
โอ้ อืม ก็เป็นคำตอบที่น่าจะยังอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ในวันนี้ค่ะ
ถูกต้อง รู้แก่ใจ
อืมรู้แก่ใจ เพราะว่า บางครั้งอะเวลาที่หนูมีความคิดที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างอะค่ะบางที หนูอะค่อนข้างตะขิดตะขวงใจกับการที่ว่าทำไมฉันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แล้วการที่ฉันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ฉันจะทำประโยชน์ ต่อไปได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็จะมีความตะขิดตะขวงใจหมายถึงว่า พูดง่ายๆก็คือคล้ายๆโกรธตัวเองนั่นแหละว่าแบบว่าทำไมเราอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อะแล้วแบบคล้ายๆว่า แล้ว แล้วเหมือนแบบการที่เราอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้แล้วเราจะเหมือน ทำอะไรให้มันดีกว่านี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย หนูก็เป็นประมาณนั้นแหละ ใช่ค่ะคือคล้ายๆว่าหนูอะคิดว่าตัวเองมีปัญหาด้านการสื่อสารมาโดยตลอดแล้วหนูก็มองว่าแล้วถ้าหนูสื่อสารไม่ได้อะแล้วการทำงานร่วมกับผู้อื่นจะเป็นยังไงแล้วการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้อะ มันจะทำได้ยังไงล่ะถ้าเราสื่อสารไม่ได้ ซึ่ง อันนี้หนูก็เดาจากคำชี้แนะของหลวงพ่อนะคะขอเดาจากคำชี้แนะของหลวงพ่อว่า เหมือน เอ๊ะเดี๋ยวนะ จากบทสวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขาบอกว่า บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะ
อืม แปลว่า คือต่อให้เราแบบตั้งใจดีหรือเมตตาแค่ไหนอะ คือคล้ายๆว่า คือไม่อยากพูดให้มันดูเป็นการบอกว่าคนอื่นไม่โอเคอะแต่คือไม่อยากพูดให้มันเป็นไปในทางนั้นอะแต่ว่า หมายถึงว่า คนที่ยังไม่ถึงก็คือยังไม่ถึงเหรอคะ
ถูกต้อง
ก็คือ ในเมื่อคนที่ยังไม่ถึงก็คือเขายังไม่ถึงอะ ในที่เนี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราใจร้ายไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งเขา อืม
ถูกต้อง ต้องให้เวลาแก่เขา
แปลว่าการที่เรามองว่าเรายังทำประโยชน์ไม่ได้อะ มันคือการใช้อัตตาของตัวเองไปเร่งเขา
หนูก็ตอบเอง นี่พูดมาหนูก็ได้คำตอบเอง
ก็ได้คำตอบเพราะว่ามีผู้ชี้แนะเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้าคิดกับตัวเองคนเดียวอ่ะหนูก็แบบหนูก็จะวนอยู่อย่างนั้นจะคิดไม่ตกเลยก็คือ บอกตรงๆว่าคือหนูอ่ะเป็นคน หนูเป็นคนแบบ คิด หนูเป็นคนคิดเกินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ก็คือคิดจนกินยาจิตเวชเลยอ่ะ อ่าใช่ แล้วคือหนูพูดง่ายๆก็คือเหมือน คิดในสิ่งที่มันคุยกับใครไม่ได้อะ อืมคิดแล้วแบบแล้วมันก็แล้วเราก็คิดแบบคิดอยู่อย่างนั้นอะ
แต่คุยกับหลวงตาได้ทุกเรื่องนะ
โอเคค่ะ
ทุกคำถามมีคำตอบ
โอเคค่ะ ก็ดีค่ะที่แบบ
ก็ไม่สายเกินไปที่ได้มาเจอกัน
ที่ ใช่ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะเพราะว่าเหมือน ก็มองว่าก็ยังดีที่เหมือนแบบ คล้ายๆว่าเรียกว่าไงดีอะก็คือ เหมือน ก็ยังดีที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสเจอครูบาอาจารย์ที่ให้ความกระจ่างได้ค่ะ
สาธุ
ค่ะ เพราะว่าถ้าคิดอยู่คนเดียว ก็คง ก็คง เข้าโรงพยาบาลบาย <laughs> ใช่
ไม่มีอาการจิตเวชเลย ยืนยันเลย ยืนยันเลย
ค่ะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าหนูไม่รู้จักตัวเองคนอื่นก็ไม่รู้จักหนู แต่หลวงตารู้จักหนู
ก็คือที่คนอื่นเขาดูเหมือนจะปกติกันอะเพราะเขาไม่รู้แล้วเขาไม่คิดด้วยหรือเปล่าคะ
เพราะเขารู้หนูเขามองหนูออกมาจากอัตตา ของเขา
อืม ก็คือ เหมือนคล้ายๆว่าต่างคนต่างยังไม่รู้จักตนเองแล้วก็ เหมือนใช้อัตตาเป็นพื้นฐานตุ้ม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 
ใช่
อืมค่ะ
เหมือนหนูอยากจะ พูดให้คนอื่นเข้าใจอยากจะช่วยคนอื่น ในขณะที่หนูยังไม่ถึง อนัตตาสุญญตา หนูก็จะ ช่วย พูดสร้างผลงานออกมาจากอัตตาของหนูเองเหมือนหนูก็ยังเพิ่มอัตตาของคนอื่นบางทีไปทะเลาะกัน
ก็คือต่างคนต่างพยายาม เอาอัตตามาครอบกันว่าแบบของใครใหญ่กว่า
ถูกต้องแล้ว
อืมค่ะ แล้วถ้าเราเป็นสุญญตาจริงก็คือ เหนือตรงที่ครอบไม่ได้เพราะไม่มีอะไรให้ครอบ
ถูกต้องแล้วก็เหนือกว่าหนูก็จะรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้ควรไม่ควร
อ๋อ มันจะรู้กาลเทศะไปโดยอัตโนมัติเพราะว่า ใจเราเป็นกลางจริง
ถูกต้องแล้ว
ๆโอเคค่ะ
ผู้ใด ถึงซึ่งใจเป็นกลางแล้วผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จะเป็นผู้ยุติธรรมทรงธรรมเที่ยงธรรม
จะเป็นได้จริงจิตต้องเป็นสุญญตา โอเคค่ะ
คือหนูจะตัดสินทุกอย่างออกมาจากใจที่เที่ยงธรรมเป็นธรรม ยุติธรรม โดยไม่มีทุจริตสาม
อืม ทุจริตสาม
คือกายทุจริตวาจาทุจริตจิตใจทุจริต
อื
โดยมีอัตตาแอบแฝง
ม โอเคค่ะ
หนูจะเป็นคนที่เที่ยงธรรม เป็นผู้สุจริตสาม
ค่ะ
จะรู้เห็นทุกอย่างมองทุกอย่างตามความเป็นจริงในสิ่งที่ควรจะเป็น
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีอะ หนูแบบรู้สึกว่า ผู้ใหญ่หลายๆคนที่เขาแบบ เขาเตือนหนูได้ตรงจุดดีอาจจะเขาไม่ใกล้หนูเท่าพ่อแม่อะแล้วเขาจะเห็นอะไรแบบ คือก็อย่างที่ว่าแบบความรักทำให้ตาบอดอะก็คือเหมือนแบบคือเขาอาจจะเห็นอะไรได้แบบในมุมที่พ่อแม่อาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยหนูก็มองว่าแบบเอ้ยผู้ใหญ่ที่เขาเตือนเราได้ตรงจุดดีนี่แบบ คล้ายๆว่า เขาเอาปัญญามาจากไหนเขาแบบเออเขามองอะไรแบบทะลุปูโป่งดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า บางทีเพื่อนที่เตือนเราเวลาเราไปทำอะไรเปิ่นๆเออเอออะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองว่าแบบ ทำไม ทำไมคนอื่นเขาดูรู้เรื่องว่าควรจะทำตัวยังไงอะ แล้ว เราก็คล้ายๆว่า ต้องวิเคราะห์ทุกกระเบียดนิ้วว่าแบบเขายักคิ้วทีนึงเขากระดิกนิ้วทีนึงนี่คือเขาโกรธเราหรือยังอะไรเงี้ยคือหนูแบบ คือหนูเคยแบบเออเหมือนแบบเป็นขนาดนั้นเลยอะ ใช่แล้วเราก็มองว่าแบบ ทำไมคนอื่นเขาดูแบบ เขาดู รู้เรื่องแบบ เขาดูรู้เรื่องโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะแต่เราพยายามแทบตายอะไรเงี้ย ประมาณนั้น แล้ว ทำไมบางคนคือคล้ายๆว่า คือโอเคถ้าเราเป็นสุญญตาจริงอะปัญหานั้นจะหมดไป แต่ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นสุญญตาจริงอะหนูมองว่าทำไมแต่ละคนมีปัญหาเรื่องแบบเนี้ยมากน้อยแตกต่างกันไปคะถ้านับเฉพาะในบรรดาคนที่ยังไม่เป็นสุญญตาจริงด้วยกันค่ะ
อยู่ที่ อวิชชา กิเลสตัณหาที่ ห่อหุ้ม จิตเดิมแท้มา จากประสบการณ์ของแต่ละชาติที่เกิดมาเป็นอสงไขย
อืม
มันก็เลยสั่งสมความรู้ความเห็นก็เข้าใจที่ตัวเองมีประสบการณ์ก่อนที่ตายมาแต่ละชาติ ที่แตกต่างกัน แล้วก็สั่งสมประสบการณ์นี้ที่แตกต่างกัน
ก็คล้ายๆว่าทำให้เก่งหรือไม่เก่งในแต่ละเรื่องต่างกันไปด้วยไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
บางคนอาจจะเก่งในทางโลก เชี่ยวชาญฉลาดแต่ไม่เก่งในเรื่องสุญญตาอนัตตา บางคนเก่งในเรื่องสุญญตาอนัตตาแต่ไม่เก่งเชี่ยวชาญในทางโลก แต่เมื่อเขาถึงสุญญตาอนัตตาเขาจะรู้แจ้งโลกคือว่ารู้แจ้งว่าคนไหนเก่งเพราะอะไร แต่ก็จะไม่ไปแข่งกับเขา
โอ้ รู้ว่าคนไหนเก่งเพราะอะไรแต่ก็จะไม่ไปแข่งกับเขา ถ้าเราเข้าถึงสุญญตาจริงแล้ว
ถูกต้อง เราจะเมตตาทุกคนไม่อิจฉาริษยาใคร แล้วก็จะไม่แข่งกับใคร
อืม ก็คือที่รู้ว่าใคร เก่งเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าใจเราเป็นกลางจริงอ่ะเราก็จะมองออกว่าเขาอัตตาเป็นแบบไหนเหรอคะ
ถูกต้อง
อืม โอ้ จริงๆแล้วดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าสุดท้ายไอ้ความมีที่สั่งสมกันมามันก็ <laughs> ทำให้สุดท้ายมันก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ
ใช่
อืม พูดง่ายแต่ทำยากกว่า
ต้องไม่อ่อนซ้อม
ใช่
ต้องฟังเพลงอ่อนซ้อมไปหน่อย ต้องไม่อ่อนซ้อม มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท
ก็คือ
ต้องไม่อ่อนซ้อม
ก็คือสุญญตาเนี่ยก็คือ หลักการที่เป็นที่สุดแต่ความไม่อ่อนซ้อมก็คือความไม่ประมาท
ความไม่ประมาทใน ธรรมที่เป็นสุญญตาและ ธรรมที่เป็นหลงความหลงปรุงแต่ง ถ้าอ่อนซ้อมก็จะหลงไปในความปรุงแต่งด้วยความประมาท
อืม
หนูก็จะกลับไปหาสิ่งที่ห่อหุ้มหนูมาแต่
อ๋อ
เดิมๆ
ค่ะ
เรียกว่าความประมาทเนี่ยมันจะกลับไปร่องเดิม
อืม ถ้าเราประมาทมันจะกลับร่องเดิม
ใช่
โอ้
แต่ถ้า
ค่ะ
สำหรับผู้รู้แจ้งก็ถึง สุญญตาบ่อยๆแล้ว มันก็ลบร่องเดิมไปหมดแล้ว
แปลว่าถ้าอยากลบร่องเดิมให้ได้เราก็ต้องสุญญตาให้บ่อยพอ
ถูกต้องแล้ว เพราะว่าการที่หนูสั่งเสริม
อืม
ส่งเสริมสิ่งที่ห่อหุ้มหนูมาเนี่ยหนูก็ ส่งเสริมมันมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
กว่ามันจะมาเป็นแบบทุกวันนี้
ถูกต้องแล้ว
อืม
ดังนั้นหนูเข้าถึงสุญญตาหนูก็ต้องเข้าถึงสุญญตาบ่อยๆ
กว่าจะลบร่องเดิมได้เทียบกับที่เคยสั่งสมมาก็ โอ้
จะต้องไม่หลงไปกับ ความปรุงแต่งในใจตนก็จะไม่หลงไปกับความปรุงแต่งภายนอก
อืม ถ้าไม่หลงกับความปรุงแต่งภายในแล้วจะไม่หลงกับความปรุงแต่งภายนอก
ถูกต้องแล้ว เพราะสิ่งใดอะไรเล่าที่ไม่หลงไปกับความปรุงแต่งในใจตน
อืม
ทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล
อืม
ก็คือสุญญตาหนึ่งเดียวเท่านั้น
ค่ะ แล้วการที่เราจะรักษาสุญญตาไว้ได้อะ บางครั้งอะเหมือน คือเหมือนยังไงอะคือถ้าสมมุติว่า เราเจอสิ่งที่ คล้ายๆว่าแบบเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังจะเขวจากสุญญตา ถ้าเราทำใจที่ใจไม่ได้แล้วเราเดินหนีก็แปลว่ามันก็เป็นความชังมันก็เป็น เหมือนแบบเป็น bias เป็นความลำเอียงอีก
ถูกต้อง
ก็คือสุญญตานี่คือเราต้องทำใจที่ใจให้ได้อย่างเดียวคือแบบ เหมือน เราไม่สามารถแบบวิ่งเข้าหาเดินหนีอะไรได้มันต้องเป็นที่ใจที่ใจอย่างเดียวจริงๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่า แต่ถ้าอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้หนูมองว่าเราอาจจะยัง <laughs> แบบเอออ่อนซ้อมจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องใช้วิธีเดินหนีไปก่อนเหมือนแบบ เพื่อแบบ คล้ายๆว่าพักยกไหม <laughs> แล้วแบบค่อยกลับมาเพราะว่าถ้าเราพยายามทำใจที่ใจในขณะที่อยู่ตรงนั้นเลยอะจนมันกลายเป็นบีบคั้นตัวเองแล้วจนมันก็กลายเป็นตุ้ม ก็อาจจะต้องใช้วิธีแบบเดินหนีบ้างก่อน
ก็แสดงว่า หนูปัญญาได้สุญญตาแล้ว
มีปัญญาด้วยสุญญตา
หนูจึงรู้จักวิเคราะห์มัน
อืม
เราก็จะรู้กำลังของตัวเองดี
การมีปัญญาคือการรู้กำลังของตนเองด้วย และวิเคราะห์สถานการณ์วิเคราะห์กำลังของตนเอง
และวิเคราะห์กำลังของความปรุงแต่งหรือกิเลสในใจตนว่าสุญญตากับกิเลสในใจตนใครมีกำลังมากกว่ากัน
อืม อืม
ถ้า เราไปกับความปรุงแต่งกิเลสในใจตน มันก็จะไปเพิ่ม ทิฏฐิมานะที่แรงกล้าอัตตาตัวตนอีโก้แล้วมันก็จะไป ต่อกรกับกิเลสของคนอื่น
อืม
มันก็จะประเมินได้เมื่อคนมีปัญญาสูง
โอ้ค่ะ
ประเมินได้ว่า มันจะ สู้ศึกหรือจะถอย
อื
หรือว่า
ม
ศึกครั้งนี้จะต้องเรียนรู้มัน
เรียนรู้มัน
เพื่อ เรียนรู้ เหมือนคำกล่าวที่ว่าลบ100 ครั้งเรียนรู้ ข้าศึกหมดแล้ว รู้แจ้งข้าศึกหมดแล้วลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง เรียนรู้กิเลส ความพอใจความไม่พอใจในใจตนโดยไม่หนี
อื
ลบ100 ครั้งก็ชนะกิเลส100
ม
ครั้ง
เรียนรู้โดยไม่หนี
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราหนีแล้วเราจะเรียนรู้จากอะไรล่ะ
อื
เพราะประสบการณ์ตรงก็คือ
ม
เรียนรู้จากกิเลสในใจตน ที่เอาไปบวกกับกิเลสของคนอื่น
อื ม
ชนะก็ชนะกิเลสในใจตนไม่ใช่ไปชนะผู้อื่น ชนะความคิดปรุงแต่ง
อืม
กิเลสที่ออกไปจากอัตตาในใจตน ชนะไม่ใช่ว่า
อืม
มีอัตตาของเราไปเพิ่มกิเลสในใจตนแต่เป็นผู้ที่
ละ
เหนือ
อืม
มาจากสุญญตา
เหนือมาจากสุญญตาจริง
มาจากความสงบ ใจที่สงบ จึงสยบความเคลื่อนไหวคือเหนือความเคลื่อนไหวในใจตนได้ เพราะใจที่สงบ
ๆซึ่งอันนี้มันก็คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าชนะใจตนเองหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้อง
อืม ก็คือชนะใจตนเองนี่คือ ไม่ใช่สอบครั้งหน้าคะแนนดีกว่าเดิมนะ <laughs> แต่ว่ามันคือ การชนะใจตนเองก็คือ ที่แท้จริงเนี่ยก็คือการเหนือกว่าด้วยสุญญตา ไม่ใช่ ไม่ใช่เตรียมรบด้วยอัตตา
ถูกต้องแล้ว
เหนือกว่าด้วยสุญญตาไม่ใช่เตรียมรบด้วยอัตตา
นั้นจึงมีคำว่า ผู้ใดเนี่ยสามารถ สงบได้ ในท่ามกลางความเคลื่อนไหวในท่ามกลางทุกข์ในท่ามกลางความวุ่นวาย ภายในใจตนและภายนอก ผู้นั้นจึงเป็นยอดคนเรียกว่าอริยะ
แล้วถ้าอย่างนั้น พุทธพจน์อัตตาหิอัตโนนาโถล่ะคะ
ก็นี่ไง หลวงตาเนี่ย แม้แต่พุทธเจ้า ก็ช่วยพูดให้กับหนูเข้าใจ แต่หนูต้องรู้แจ้งด้วยใจตรงเอง
อัตตาหิอัตโน
ไม่ใช่ หลวงตาเนี่ยไปใช้กำลังบังคับให้หนู
อ๋อ
เพียงแต่ พูดบอกสอนหนูแค่นั้นเอง ชี้แนะ ให้หนูเข้าใจด้วยปัญญาของตัวเองเพราะหนูมีปัญญารู้แจ้งด้วยตัวเองนั่นนะคืออัตหิอัตโนนาโถ
อื ม อัตตาหิอัตโนนาโถ บางอย่างตน
ตนของตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน
เป็นที่พึ่งแห่งตน ก็คือ อัตตาเป็นที่พึ่งแห่งตนในการละอัตตาอีกทีนึงเหรอคะ
ถูกต้อง เข้าถึงสุญญตา
อืม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในการละตนเพื่อเข้าถึงสุญญตา
ใช่เพื่อเข้าถึงอนัตตา
เพื่อเข้าถึงอนัตตา
เพื่อเห็นว่า อัตตาแท้จริงอ่ะเป็นกลมายาหลอกลวง เรามาหลายภพชาติแล้ว
อืม
เราทุก ทุกวันนี้ ทั้งทุกภพทุกชาติ ก็เพราะ เรายึดถืออัตตาเป็นตัวตนแต่ทั้งที่
อืม
มันเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนแต่เพราะความหลงยึดถือเป็นตัวตน มันจึงพาเราทุกข์ มาแสนสาหัสหลายภพชาติ
เรายึดถือ เรายึดถือกับอัตตาทั้งที่ความจริงทุกอย่างเป็นอนัตตา
ถูกต้องแล้ว
นั่นจึงเป็นเหตุแห่งทุกข์
ใช่
ซึ่งอัตตาหิอัตโนนาโถในการพ้นจากทุกข์เนี่ยก็คือ เหมือน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในการละตนเพื่อเข้าถึงอนัตตา
ถูกต้องแล้วสาธุ
โอเคค่ะ ค่ะ
สงบได้ ในท่ามกลางความปรุงแต่งในท่ามกลางความวุ่นวาย คือยอดคน
อืม
ก็คือ ใจสงบได้ ในท่ามกลางความปรุงแต่งความวุ่นวายในใจตน จึงจะ เหนือความปรุงแต่งภายนอกได้